มันมีเรื่องของเนี่ยแหละผัวเมียละเหี่ยใจลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม วันนี้ฉบับหน้าหนึ่งไทยรัฐ ถ่ายวิดีโอคอล ฆ่าตัวสยองฆ่าตัวเองสยอง หนุ่มโรงแรมยิงหัวกระจุยต่อหน้าแฟน โอ้โห เดี๋ยวดูภาพนะบรรยากาศหน้าหนึ่งฉบับไทยรัฐ ฉบับไทยรัฐนี่หน้าหนึ่งไทยรัฐ ศพนายธนงศักดิ์กาญจนสุวรรณอายุ 26 ปี ก่อเหตุยิงตัวเองตายขณะวิดีโอคอล คือกำลังคุยโทรศัพท์แล้วเปิดภาพให้เห็นต่อกันเนี่ยสดๆเนี่ย นายธนงศักดิ์กาญจนสุวรรณวัย 26 ปีก่อเหตุยิงตัวเองตายขณะวิดีโอคอลต่อหน้าแฟนสาว ในห้องพักคนงานโรงแรมเปปเปอรี่ฮิลล์ ถนนศรีปิงเมืองตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ มีปัญหาคล้ายๆกับซึมเศร้าชอบบ่นว่าไม่มีใครรักตนเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าหัวกระจุยเลยนะต่อหน้าแฟนสาวโอ้ย อึ้งสิคะอย่างนี้นี่หน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะหน้าหนึ่งไทยรัฐนี่หนุ่มคนนี้ค่ะก่อเหตุยิงหัวตัวเองกระจุยต่อหน้าแฟนสาวผ่านวิดีโอคอล ที่จังหวัดเชียงใหม่ คนเชียงใหม่นะเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนเมืองไปแล้วใช่ไหม FC ของเราเชียงใหม่เยอะนะ ปกติถ้าเรามองคนเหนือเนี่ยเจ้า ค่อนข้างจะแบบช้าๆเรียบร้อยนะเวลาพูดถึงการรำการเซิงตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนคือคล้ายๆกับว่า กว่าจะอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีแบบวิธีคิดวิธีอะไรต่างๆมาบ้างแล้วนะ ทีนี้นี่ ข่าวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า เป็นคนเชียงใหม่ ก่อเหตุฆ่าตัวตาย อันนี้เขาเรียกว่าขาดสติแล้วนะคะเป็นเหตุการณ์ ตี 4:30 เมื่อวานนี้ ตี 4:30 พื้นที่สภ.เมืองเชียงใหม่ ตำรวจรับแจ้งว่ามีผู้ชายยิงตัวเองตายในโรงแรมเพปเปอรี่ฮิลล์ถนนศรีปิงเมืองตำบลช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่ก็ตามไปดูนะที่เกิดเหตุเป็นห้องพักคนงาน อยู่ด้านหลังล็อบบี้โรงแรม เป็นศพนายธนงศักดิ์กาญจนสุวรรณวัย 26 ปี สภาพศพนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะนั่งอยู่บนเก้าอี้และหน้าเนี่ยฟุบไปบนโต๊ะนั่งเก้าอี้หน้าฟุบบนโต๊ะ แล้วก็สภาพคืออยู่ริมผนังห้องอ่ะอยู่ริมผนังห้อง แผลถูกยิงหนึ่งนัดขมับขวาทะลุซ้ายนะคะเลือดไหลนองเต็มโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็มีโทรศัพท์ของผู้ตายวางอยู่แล้วก็พบปืนขนาด.22 ตกอยู่ใต้โต๊ะตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบสวนทราบว่าผู้ตายเป็นพนักงานเฝ้าโรงแรม พนักงานเฝ้าโรงแรมรปภ.ใช่ไหมหรือยังไงหรือต้องเฝ้าเฉพาะกลุ่มหรือยังไงเนี่ย ผู้ตายเป็นพนักงานเฝ้าโรงแรมก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้าเนี่ยไอตัวการที่ขาดสติก็คือเหล้าเนี่ยแหละค่ะพอเหล้าเข้าปากแล้วมันก็พรั่งพรูละคิดนู่นคิดนี่ละขาดสติระงับยับยั้งแล้วเนี่ย ก่อนเกิดเหตุนายธนงศักดิ์ไปดื่มเหล้า ตั้งวงก๊งเหล้าอยู่ริมสระน้ำ กับเพื่อนฝูงแล้วก็บ่นว่ามีปัญหาเรื่องชีวิตทั้งการเงินทั้งความรัก จากนั้นนายธนงศักดิ์ก็เดินเข้าไปในห้องพักแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเลย เพื่อนก็วิ่งเข้าไปดูเฮ้ยมันฆ่าตัวตายแล้วอ่ะ คือนึกออกไหมว่าทำงานอยู่ที่ทำงานนะเป็นพนักงานเฝ้าโรงแรมก็ตกเย็นก็นั่งวงก๊งเหล้ากับเพื่อนก็คุยกัน เนี่ยเครียดเหลือเกินเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องผู้หญิงไม่สมหวัง บ่นบ่นบ่นพูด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 เสร็จเดินเข้าไปห้องพัก เสียงปืนดังหนึ่งนัดปังเพื่อนตกใจวิ่งไปดูฆ่าตัวตายแล้วอะนะคะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ เพื่อนฝูงก็ตกอกตกใจ โดยนายธนงศักดิ์ใช้ปืนยิงตัวเองตาย และแฟนสาวชื่อว่านางสาวยุพดีลุงตาวัย 20 ปีเดินทางไปที่เกิดเหตุด้วย นางสาวยุพดีแฟนสาวตกใจมากร้องไห้น้ำตานองหน้าบอกว่ากำลังวิดีโอคอลคุยกับนายธนงศักดิ์ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มกำลังคุยกันวิดีโอคอลกันอยู่ดีๆเนี่ยแหละค่ะ นายธนงศักดิ์บ่นให้ตนฟังว่าโลกใบนี้มันช่างโหดร้าย ฉันทำงานหนักมากมายเงินทำไมได้แค่นี้อ้าวก็ไปอยู่ในวงอยู่ในขวดเหล้าหรือเปล่าหรือยังไงนะคะเนี่ย ฉันทำงานหนักมากมายขนาดนี้ทำไมเงินเก็บไม่มี ฉันอยากจะไปขอเธอแต่งงานก็ไม่ได้ไม่มีเงิน ทุกอย่างไม่สมหวังไม่สำเร็จผลไปหมดเลยมันเครียดโลกใบนี้มันช่างแย่เหลือเกิน แล้วก็นางสาวยุพดีบอกว่านายธนงศักดิ์ก็พูดจาวนไปพูดพร่ำบ่นไปว่าชีวิตนี่มันย่ำแย่เกิดมาแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรดี นะแล้วก็บ่นว่า มันโหดร้าย มีแฟนก็เหมือนไม่ได้รักเขาอย่างแท้จริงถ้าเขาไม่มีเงินก็ไม่รักใช่ไหม ถ้ามันรักเพราะเงินมันก็ไม่ใช่ความรักนะ ถ้ามันรักเพราะเงินไม่ใช่ความรักนะดังนั้นคนไม่มีเงินนะแล้วมีแฟนมารักเราเนี่ยแสดงว่าเขารักที่ตัวเราจริงๆนะแต่เราก็ควรต้องทำมาหากินด้วยอ่ะ เนี่ยแหละเนี่ยโลกมันช่างโหดร้ายไม่มีใครรักฉันจริง จะอยู่ไปทำไมแล้วก็วนไปพูดจาวนไป นางสาวยุพดีรู้แล้วว่าแฟนกำลังจะฆ่าตัวตายพูดจาแบบนี้เธอรีบวิดีโอคอลอยู่ใช่ไหมเธอรีบเดินมาหาแฟนแต่ไม่ทันแล้วค่ะ แฟนยิงตัวเองตายแล้วคือนายธนงศักดิ์ยิงตัวเองตายแล้วนะคะ คือก่อนยิงตัวเองตายเนี่ยนางสาวยุพดีบอกว่านายธนงศักดิ์ได้พูดคำว่าขอโทษนะแล้วก็ลั่นไกแล้วก็เสียชีวิตทันทีค่ะ อันนี้ ฆ่าตัวตายจริงๆเพราะหลักฐานวิดีโอคอลมันมีอยู่แล้วก็ใครๆอยู่ตรงนั้นก็เป็นพยานได้แล้วก็รวมไปถึง เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยนายธนงศักดิ์มีปัญหาส่วนตัว จึงตัดสินใจยิงตัวตายศพก็ส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ไปผ่าชันสูตรนะคะเพื่อหาสาเหตุกันต่อไปแล้วก็บำเพ็ญกุศลกันต่อไปค่ะนี่ก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะที่จริงผู้หญิงก็รักเขานะ ผู้หญิงก็รักแล้วถ้ามีสตินิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราทำมาหากินเพิ่มนะเราไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะเราจะไม่กินเหล้าแล้วเราจะไปหาอย่างอื่นเพิ่มเติมอาจจะขายของหรือทำอะไรไปหาวิธีคิดให้มันมีมูลค่าของเงิน แล้วก็สร้างความมั่นคงของชีวิตเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าเสียดายนะตัดสินใจฆ่าตัวเองตายเขาเรียกว่า ตัดโอกาสตัวเองตัดโอกาสตัวเองแล้วบอกว่าผู้หญิงก็ไม่รักฉันจริง เพราะฉันไม่มีเงินก็ถ้าไม่มีเงินเขารักเราแสดงว่าเขารักที่ตัวตนของเราจริงๆใช่ไหมไอ้ที่มีเงินเนี่ยมันรักเพราะเงินหรือเปล่ามันก็แหมมันก็เสียดายนะคนตายไปแล้วลุกขึ้นมาเถียงกันไม่ได้ด้วยนะคะดังนั้นก็ไปดีเถอะค่ะคุณธนงศักดิ์นะคะคุณตัดสินใจแบบนี้และคนอื่นๆกรุณานะคะซ้อยเคยพูดแล้วว่าข่าวฆ่าตัวตายซ้อยจะไม่ค่อยอยากจะอ่าน แต่ในภาวะแบบนี้เนี่ยหลายคนเครียดมากซึมเศร้าเยอะจากภาวะกดดันของเศรษฐกิจปากท้องค่าครองชีพอะไรที่มันอยากจะสมหวังตามแผนที่วางไว้มันก็ไม่เป็นตามนั้น อย่าได้หาคำตอบด้วยการฆ่าตัวตายคิดสั้นเลยและไอ้ปืนก็หากันง่ายเหลือเกินไอ้ปืนผาหน้าไม้เนี่ยนะคะค่ะอย่างไรแล้วให้กำลังใจกับทุกๆท่าน ชีวิตยังมีลมหายใจยังเดินหน้าต่อไปได้อีกค่ะยังต้องสู้กันได้อีกนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆอย่าท้อแท้อย่าท้อถอย วันนี้มันไม่ได้วันหนึ่งมันก็ต้องได้ตราบใดที่เราสู้มานะบากบั่นพยายามนะอดทนและทนอดกันหน่อยนะคะส่วนเหล้าก็อย่าไปดื่มมากอย่าไปดื่มเห็นไหมเหล้ามันดื่มเข้าไปมันขาดสติแล้วมันก่อเหตุแบบนี้เนี่ยแหละตั้งวงกงเหล้าเนี่ยถ้าเพื่อนเห็นสภาพเพื่อนด้วยกันมันแย่แล้วดื่มเหล้าแล้วเริ่มมีอาการไม่ดีแล้วเนี่ยแล้วรู้ว่าเพื่อนมีอาวุธอยู่ในมืออยู่ในห้องเนี่ย ต้องช่วยกันควบคุมนะคะอันนี้ตั้งวงกงเหล้าเมากันทั้งกวนเลยค่ะไปควบคุมกันลำบากนี่คือสิ่งที่เกิดจากข่าวสารที่เราจะต้องเอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์นะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแล้วก็อีกข่าว